สวัสดีค่ะน้องนินจามัน
ทำหมูกระทะใช่ไหม
ทำหมูกะทะค่ะ
อยู่ด้านไหนคะ
ได้
โอเคพาไปหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ โอ้โหไหน
เนี่ยซื้อผักมาแม่
โอ้
ไม่เป็นไรหรอกนะ จิ้มจุ่มเราไม่ต้องใช้ก็ได้
โหนี่ เมนูง่ายๆ standard ประเดิมโต๊ะใหม่
คิดเองทำเอง
คิดเองทำเองมีโต๊ะเดียวในโลก ตัวเดียวในโลก
ทำไมถึงเอียงวะ
มีทั้งเตาเล็กเตาใหญ่
เย้
ปูนไปไหนแล้ว
ยังมันเรียบร้อยเลยเดี๋ยวมันต้องตกแต่งข้างๆเนี่ยเอาไว้ใส่ชงใส่ช้อนใส่คงใส่ขวด
โอ้ยวันนี้บ้านสวนสิงห์ทำอะไรกินเนี่ย หมูกระทะ หมูกระทะ แบบบ้านๆ
เขาเรียกว่าโต๊ะอะไรนะโต๊ะจิ้มจุ่ม
มีปิ้ง
โอ้วันนี้มีปิ้งอะไรปลาสลิดนี่วะเนี่ย นี่ปลาสลิด ตัวเบ้อเร่อเลย นี่น้ำร้อนแล้ว น้องมีนกินอะไรคะ
ไหนบูบูกินโชว์กินโชว์
ฮะไหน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 โอ้โห
กินโชว์
โอ้โห โอ้โหกินเผ็ดได้สุดยอด
เย้
ได้ไปกี่ชุดแล้วล่ะ โอ
หนูว่าได้แค่เดือนเดียวแหละเพราะว่ามันตอนนี้มันมีคนประท้วงกันว่าทำไมไม่ให้เป็นเงินสดเพราะว่าตอน
้
เออ
นี้โควิดคนแบบว่า
ใช่
ทำกินไม่ค่อยได้ต้องการเงินสดมากกว่าขนาดนายยังไป
เอา
อะไรลูกน้อง
คำสั่งมาเมื่อเช้า นาย
ไหน
เมื่อวานนั้นยังคุยเลยไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เอาเชฟ อาหารอร่อยอร่อยอย่างงี้จิ้มน้ำจิ้มไหวไหม สู้ไหวไหม
ช้อนเราไปไหนมัน
พ่อหนูมาหรือเปล่าเห็นพ่อไป
ไหวใช่ไหม
อืม
โอ้ ใช้ได้เลยร้อนร้อนนะอากาศหนาวคนร้อน
แม่เมื่อคืน
ไม่ผักบุ้งไม่ได้เราตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะกินสุกี้
ไม่ได้วางแผน อาจจะต้มน้ำเฉยๆได้แต่มากินเนี่ยอันนี้มันกลายเป็นมันมีหม้อไง ก็เลยเอามา
ตอนแรกว่าจะ
หม้อใคร
เสียบ
กินจิ้มจุ่ม
ฮะ
ลืมไปยกมาแล้ว
หม้อเราไง
แจ่วฮ้อนตอนแรก
เรามีด้วยเหรอ
หม้อเนี้ยสมัยตั้งแต่ไอ้แม็กไอ้แน็กก็ได้กันใหม่ๆเนาะ
หนูไม่รู้นะหนูไม่รู้นะว่าแม่มีหม้อแบบนี้ด้วย
จำได้ไหม เอามาจากร้านยายแป๊วนั่นเนี่ย
แม่หนูไม่ค่อยได้ใช้
บอกว่ามันมีหลายอันแม่เออไม่เป็นไรเอามานี่เอาไว้นี่ละอันนึง
ที่บ้านชุมก็ชุมไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า เชฟเขาซื้อหม้อ
แล้วไอ้
นะ
เย้
บอกให้แล้วเขามาหรือเปล่า
มัน
เราต้อง
ชวนเขามา
จะได้แบบ
บอกก่อนแบบบางที นิวมันไม่อยากไปไหนเลย
ว่า
พ่อเขาเลย
คือมันต้องเปิด พาไปเปิดมันอุดอู้แต่อยู่ในบ้านไง
อู้
นิวพอตกเย็นนะมันเข้ามุ้งมาแล้วนี่เดี๋ยวนี้มันกินเยอะเลยนะกินข้าวปกติ ข้าวจานหนึ่งอ่ะแม่ตักให้นิดเดียวอ่ะกินสองคำอิ่ม นี่กินข้าวหมดเป็นจาน หน้าตาก็เริ่มกลับมาสดใสขึ้น แต่ว่ายังมีอารมณ์แบบอันนี้บ้างเป็นบางครั้ง งี่เง่า
สมองเคยเครียด
ข้าวเหนียวก็อะไรนะแม่บอก
เดี๋ยวเราวันเสาร์พ่อวันเสาร์งานใหญ่เลย
แจ๋วเลย มีข้าวเหนียวด้วย
พ่องานวันเสาร์งาน
หนึ่ง
ข้าวเหนียวมีสองห่อ
ใหญ่
พระเจ้าก็มี
วันเสาร์พ่อเขาให้ชวนพวกที่บ้านชวนมา
มากันหมดเลยอ่ะ
เข้ามา
มาเป็นเส้นเลย ไม่มาเป็นเส้นเลย
อะไรลูก
จะถามหนูว่าอะไร
อยู่ไหน
มาเป็นเส้นเลย